มาซ้อมในลักษณะแบบนี้ครับเพื่อที่จะให้เปิดลูกลอยนะฮะไม่ให้มุดนะครับ มาดูนะฮะนี่ฮะตีลูกกลางก่อนเลยครับ ข้ามไปแล้วฮะ ก็เรียกว่าลอยดีฮะ เนี่ยครับก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนักกีฬาเวลาตีก็ จะเปิดในลักษณะลูกลอยอย่างเงี้ยครับ ก็เรียกว่าต้องเปิดมุมนะฮะเปิดมุม นี่ครับต้องตีอยู่ในวงนะฮะอยู่ในวงนะครับ มาดู ไก่เมืองแมนจากทีมคนรู้ใจนะฮะ โอ้โหเนี่ยครับเปิดลูกลอยมีโอกาสลุ้นนะฮะเปิดลูกลอยนี่ก็จะได้3คะแนนนะครับ โอ้โห คือถ้าเปิดลูกลอยเนี่ยมันข้ามเนี่ย ก็ยังมีโอกาสปรับได้ฮะแต่ถ้าเป็นมุดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะ ตกต่ำเลยฮะ นี่มาแล้วครับนี่สเต็ปแล้วนะฮะ ลูกนี้ แม่ ก็ถือว่าพี่ไก่เมืองแมนนี่เป็นสีสันนะครับในการตี shooting นะฮะเคยไปตี shooting ที่ รายการชิงแชมป์นะครับ แห่งประเทศไทยนะฮะ ก็เรียกว่า กระแสลูกตีนี่สุดยอดนะครับสำหรับพี่ไก่เมืองแมนนะฮะ ลูกตีลูกขวานะครับ มาดูนะฮะนี่สเต็ปนะครับ เป็นสเต็ปในการตีนะครับลูกมาอย่างนี้ เฮ้ย นี่ โอ้โห โอ้ นี่ โอ้โห นี่ มาดู โอ้โหเรียกว่าหันหลังตีนะครับ ลูกนี้บิดมาทางนี้ โอ้ย มี ใครก็ได้นะครับในประเทศไทยมาเลย โอ้ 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 บอกใครก็ได้นะครับในประเทศไทยนะฮะมาได้เลยนะครับ เรียกว่าพี่ไก่รองรับให้นะครับนี่ครับพี่ไก่เมืองแมน โอ้โห นี่ครับป่าทอง เจอสเต็ปนี้ไป โอ้สุดยอดนะฮะสุดยอดโอ้โหสำหรับพี่ไก่เมืองแมนนี่ บอกว่ามาเลยฮะ ทั่วประเทศไทยใครก็ได้นะครับ ใครก็ได้ โอ้ โอ้